นะครับต้องขอกราบสวัสดีกับทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานนะครับผมเพิ่ง เมื่อวานก็เพิ่งไปเอากำลังใจมานะครับผมเพราะว่า หมดกำลังใจจะทำแล้วนะ แบบทำก็คนดูน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมก็ นี่ก็สำหรับคนถามนะครับผมเกมรัดนะผมก็จะมาทำแบบ เอาชีวิตรอดสิบห้าวันนะครับเอ้ยสิบสี่วันนะครับผมเพราะว่ามันเหลือแค่สิบสี่วัน ตอนนี้ผมก็เริ่มเอาชีวิตรอดแค่ สี่ทุ่มห้าสิบสามนะครับผม จะเล่นจนถึงเที่ยงคืนนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปคลิปจะยาวเท่าไหร่นะ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันก่อนนะครับผม เป้าหมายหลักๆเลยก็คือสร้างบ้านนะวันนี้ สำหรับใครที่แบบชอบเกมรัดก็ดูให้หน่อยนะ ยิงไม่คมนะครับผมเพราะไม่ได้เล่นนานละ วันนี้เราก็จะพากันไปฟาร์มกันนะครับผมสร้างบ้านเสร็จก็ไปฟาร์มนะครับ เวลาสิ้นสุดคือเที่ยงคืนนะครับผมเล่นจนเล่นหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนะ หาทำเลสร้างบ้านแป๊บ สร้างตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นบ้านเก่าแต่ก่อน ก็คือแบบ มันไปฟาร์มง่ายมันสามารถไป ถิ่นตรงนั้นมันสามารถไปฟาร์มตรงนี้กับตรงนี้ได้นะครับผม ถ้าเราแบบต้องการฟาร์มจริงๆก็อ้อมมาเลยแบบ เราเดินขึ้นไปฟาร์มตรงนี้เราก็มาตรงนี้นะครับผม มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปเอาบัตร เอาบัตรอยู่ไหนวะ แถวๆนี้แหละบัตรอะอยู่แถวนี้บัตรเขียว น่าจะตรงซุ้มนี้มั้ง เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปสร้างบ้านกันก่อนนะครับผม ตัดไปตอนไปถึงกันเลย อ้าวนะครับผมหลังจากที่เราวิ่งฟาร์มมาสักพักนะครับผมแล้วก็มาถึงจุดของเราแล้ว ซึ่งเราจะมาสร้างตรงนี้นะ ก็หมดเวลาเลทแล้ว ยัดเข้าไปนะครับผมเราก็จะได้นี่มา การอัปเกรดนะครับผมเราก็ต้องอัปเกรดประตูก่อนนะ ติดตั้งนะครับ โอเคนะครับผมยัดหินเข้าไปเลย ของที่เราไม่ได้ใช้นี่ยัดเข้าไปเลยนะครับผม ตอนนี้เราจะออกไปฟาร์มกัน โอเคได้ปืนละ ไปคาบปืนนะครับผมคาบปืนครับนี่ครับนี่ โอเค ไอ ดี โค้ช แล้วก็มาแปะใส่ประตู แปะใส่ประตูนะครับผม เพราะว่าตอนนี้หมดเวลาเลทแล้วเรายังยังไม่ค่อยต้องห่วงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันใหม่นะครับผม รับของรับอะไรเราก่อน รับมา รับมา โอเค ตอนนี้เราก็ใช้กล่องไม้ไปก่อนนะครับผม ต้องใช้กล่องไม้ไปก่อน เอ้ย ข้ามมาข้ามมา ผมนี่มันจนจริงๆ ติดตามปืนลูกโม่ครับ เห็นปืนลูกโม่ครับผมใส่ ชุบปุ๊บเรียบร้อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเก็บของแล้วเราออกฟาร์มกันเลยนะครับผม ซึ่งเซิร์ฟธรรมดานั้นมันไม่เหมือนเซิร์ฟปูนตรงไหนนะ ตรงที่มัน คาบของช้านะครับผม ทำอะไรก็ช้าช้าไปหมด ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่ชอบ แต่ก็ต้องเล่นนะครับผมว่า มันเป็นแนวเอาชีวิตรอดเราต้องมีความอดทนสูงนะครับผม อ่า เอาอันนี้ไปด้วย เราก็ตั้งนะครับผม เอาอันนี้มานี่ เอาอันนี้ เอาอันนี้ อ่า ไปออกฟาร์มกันเลย งั้นข้ามไปตอนที่ผมไปถึงจุดฟาร์มเลยนะครับผม อ้าวนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดฟาร์มกันแล้วนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้นี้ก็เข้าไปเช็คนะครับผม ก็ประตูเขียว ก็ต้องหาอะไรมาเติมเลือดก่อนนะ ไม่งั้นก็คงเดสมอเลไปนะครับผม ก็ต้องหาอะไรมาเติมเลือดก่อน เพราะว่าเราไม่มีหน้ากากไง ซึ่งเราไม่ได้หน้ากากจากการฟาร์มถังเลยนะครับผม ตอนที่เราเดินไปสร้างบ้าน ไม่มีหน้ากากเลย และนี่ก็มีคนมาฟาร์มไว้ ก็ทุบแตกหมดละ เดี๋ยวขอห่มผ้าแป๊บนึง <laughs> เป็นหวัด โอเคละ ตอนนี้ก็ห่มเรียบร้อย เดินดูกันว่าเผื่อมีหน้ากากไง ตอนนี้ก็น่าจะเลยเวลาเลทแล้ว บ้านผมก็ยังอยู่นะ เก็บไปหมด เก็บมีอะไรเก็บไปให้หมดนะ เอาไปย่อยสลายเอาของจะไม่มีหน้ากากเลยจริงๆเหรอ มันต้องมีมั้ง ต้องมีแล้วมั้ง เนี่ยเริ่มมีอะ มีหกชุดแล้วล่ะ เป็นการฟาร์มเวลอีกแบบหนึ่งนะครับผม เพราะว่าฆ่าสัตว์นี่มันจะได้เวลเยอะ ข้างหน้าน่าจะมีขวาน ไม่ขวานก็ชุด ถ้าเป็นชุดก็น่าจะดีกว่านะ แบบเสื้อเนี่ย มีไม้ ไม้เบสบอล เก็บไว้ เกิดอะไรน่ะ หน้ากากใช่ไหม ไม่ใช่ ที่เก็บน้ำนะครับผม พอนะครับผม เราก็จะไปเก็บใบไม้แล้วก็เติมเลือดเอา เก็บใบไม้เติมเลือด เก็บใบไม้ครับที่เติมเลือด พอตอนนี้บ้านเรายังจนอยู่ เพิ่งเล่น ทำไมกูไม่คราฟวะ ครับซี่ครับซี่ เมื่อกี้นี่เห็นใบไม้อยู่ตรงไหน นี่ไงเห็นละ ยังยังยังไม่ถึง นี่ไงครับ เจอแล้ว ครับมาเลย ว่าตอนนี้หน้ากากถ้าจำไม่ผิดเรายังคราฟไม่ได้นี่ครับ เรายังคราฟหน้ากากไม่ได้ เราก็เลยต้องเติมเลือดก่อน ไม่ก็หาหน้ากาก ซึ่งถ้าฟาร์มมาเที่ยวนั้นอาจมีโอกาสได้หน้ากากอยู่นะ ตอนนี้ก็เติมเลือดได้แค่หกสิบ หกสิบไม่น่าพอ ถ้าจะใช้กล่องแบบกล่องฟื้นชีพก็ ยังไงยังไงอยู่นะครับ ผมก็ต้องหาฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มไปก่อน ตรงนี้อะไรเยอะเนาะ เดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงนี้นะครับผม พรุ่งนี้อาจจะฟาร์มแร่กัน ใครที่แบบว่าเครื่องผมแหลกนะ ก็ไม่ต้องดูนะครับผม เพราะว่ามันแหลก แหลกจริงนั่นแหละ โทรศัพท์ผมมันรุ่น vivo vivo วาย สิบเจ็ด นะ ถ้าไม่ใช่แบบ oppo อะไร oppo Huawei มันไม่ใช่พวกแบบนั้นนะ ของผมมันแค่ vivo ซึ่งกากกากเอง ไม่มีเงินทุนซื้อนะครับผม เพราะว่าก็ไม่มีตังค์เก็บ YouTube ก็ยังสร้างรายได้ไม่ได้นะครับผม ก็เลยแบบไม่มีตังค์ ขอหน้ากากหน่อย หน้ากากอยู่ไหน ไม่อยากเสี่ยงนะครับ ผมว่าเข้าไปตอนเลือดเหลือหกสิบ เกือบตายนะครับผม เข้าไปนิดเดียว เข้าไปแค่ จิ๊ดเดียว เข้าไปยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ เพราะว่าเราต้องวิ่ง ข้ามไปอีกฝั่งนึงนะ ไปใส่แบบ ไปใส่ลวดต้านทาน งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอฟาร์มเอาหน้ากากก่อนแป๊บนึง ไม่แป๊บแต่อีกนานเลย ตัดไปตอนผมฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ไปชมตอนฟาร์มเสร็จเฮ้ยไปชมตอน
เอานะครับผมหลังจากที่เราเดินฟาร์มมาประมาณ ชั่วโมงกว่านะ จนถึงเที่ยงคืนแล้ว ก็ยังไม่ได้หน้ากากสักทีนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเอาให้มันจบๆไปเลยนะครับผมก็คือ วิ่งพาไปเลย เราฟาร์มแบบอ้อมเลยครับผมอ้อมอ้อมนี่อ้อมบ้านตัวเองอ้อม อ้อมเลยอะ อ้อมแบบอ้อมเลย เข้าใจคำว่าอ้อมไหม นั่นแหละแบบวิ่งอ้อมเลยครับผม นี่เราวิ่งเข้าเข้าไปใส่ตรงนั้นแล้วเราก็วิ่งไป ตู้เขียวดีตู้แล้วก็ออกไปโอเค เราจะไม่สนใจอย่างอื่นนะครับผมเราจะไปใส่ โล่ต้านทาน ชิบหายมาเจอคน ถึงบ้านแล้วครับ ไอสัตว์ ของเก็บนะครับผมเราก็จะไปสืบกันว่ามันอยู่ บ้านมันอยู่ที่ไหน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าไม่ได้ฟาร์มตู้เขียวก็ได้แบบอัปเกรดโต๊ะนะครับผม อย่างน้อยก็ได้ <coughs> มี มีแบบสร้างนะครับผม สร้างสร้างอะไรบาง อย่างอย่างนะครับผม ซึ่งตู้เขียวนั้นผมไปไม่ได้ ในเวลาเรามีจำกัดนะครับผม เพราะว่าเราเล่นตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงเที่ยงคืน เอ้ย จนถึงเที่ยงคืนนะ ซึ่งมันแค่หนึ่งชั่วโมง ปกตินะครับผมทำไม่ได้อยู่แล้วแหละหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะสองนะ ได้โต๊ะสองได้อะไร น่าจะคราฟได้มั้ง มั้งมั้งมั้งลองลองก่อน ช่วยช่วยช่วยนี่ไงครับ ได้ละ โอเค ได้กองใหญ่แล้วครับผม โอเค ก็ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้ก็ได้เห็นแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ ขอกลับตัวลาก่อนนะครับผม ขอไปนอน ไปนอนก่อน นะ อะไรวะ <laughs> เอาเป็นว่า บ๊ายบาย นะครับผม